ออกเสียง H H ยังไม่ได้ แก้แบบนี้ ถ้าใครนะคะยังติดปัญหาในเรื่องของเสียง H H นะคะอ่ะลองเช็คดูนะคะ ลองเช็คว่าเสียง S คุณออกเสียงได้หรือยัง คุณออกเสียง S ได้ไหมนะคะ เพราะการที่จะฝึกออกเสียงยากนะคะ เสียงง่ายๆนะคะ เสียงง่ายๆนะคะ คุณออกได้ก่อนนะ ถ้าคุณออกได้เนาะ การที่จะฝึกเสียงที่ยากขึ้นนะคะ มันก็จะง่ายเนาะ เออ ลองเช็คดูนะคะว่าเสียง S คุณได้หรือยังนะ ฝึกตามครูดังนี้ S นะคะ เสียง S เสียง H H นะคะ H H H นะคะ ออกแบบนี้ ต่างกันที่ริมฝีปากนะ ต่างกันที่ริมฝีปากนะ เสียง S นะคะ H H นะคะ โอเคไหม มาดูคำศัพท์กันนะคะ C C C she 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 Sue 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 Shoe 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 seat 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 sheet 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 sack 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 shack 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 ลองเอาไปฝึกกันนะคะ ถ้าทำเสียง H H ยังไม่ได้นะคะ ออกเสียง S นะคะ ฝึกเสียง S ให้ได้นะคะ ถ้าคุณทำเสียง S ได้นะ เวลาคุณไปฝึกเสียง H S H นะคะ มันจะง่ายนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ครูดาวมีคลิปนะคะ ในการฝึกออกเสียงแบบนี้นะคะ มาให้ฝึกในทุกวัน ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษ อย่าลืมกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ